ช่วงนี้มีไข้หวัดใหญ่ระบาดค่ะ ทั้งสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B เลย ลอง test อาการตัวเองดูว่าอาการเข้าได้หรือเปล่านะคะ ข้อแรกคืออาการจะมีไข้ ไข้สูงค่ะ ส่วนมาก สามสิบเก้า องศา สี่สิบ องศาต่อเนื่อง สองถึงสาม วันเลย มีไอ มีจาม มีเจ็บคอ บางคนมีปวดศีรษะ มีปวดเมื่อยตามตัวนะคะ หรือบางคนจะมีอาการเรื่องของทางเดินอาหารร่วมด้วยนะคะ ทั้งอาเจียน ทั้งท้องเสีย ก็ติดต่อจากคนที่เป็นนะคะ มาสู่เราโดยการผ่านการสัมผัสค่ะ ไอจาม น้ำมูกน้ำลายนะคะ หรือสัมผัสสิ่งของที่เปื้อนน้ำลายเหล่านั้นนะคะ อย่างเช่นเด็กเอาของมาอมเข้าปากแบบนี้ก็สามารถติดได้ ส่วนการป้องกันนะคะ เราต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือก็ได้ หรือว่าล้างด้วยน้ำสบู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่แมสเวลาต้องออกไปที่ชุมชนค่ะ และที่สำคัญมีวัคซีนป้องกันนะคะ ใครที่ปีนี้ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน อย่าลืมมาฉีดวัคซีนกันนะคะ ส่วนการรักษานะคะ เราก็มียาจำเพาะเลยนะคะสำหรับต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นการรักษาตามอาการนะคะ เช่น ดื่มน้ำเยอะๆ ทานยาลดไข้ เช็ดตัวนะคะ ยาแก้ไอนะคะ ล้างจมูกร่วมด้วยช่วยได้ค่ะ แล้วต้องดูอาการแทรกซ้อนรุนแรงนะคะ ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยอาการไม่ดีขึ้นเลยนะคะ มีอาการไอมากเลย หอบเหนื่อย อาจจะมีอาการภาวะแทรกซ้อนทางด้านลงปอดได้ ทำให้เกิดปอดอักเสบได้นะคะ หรือว่าซึมมากนะคะนะไข้สูงจนชักก็จะขึ้นสมองได้เหมือนกัน หรือว่ามีเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อมาก มีกล้ามเนื้ออักเสบร่วมด้วย อันนี้ต้องกลับมาพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ